ลุกขึ้นก่อนแล้วพูดมา เมื่อตอนเที่ยงวันทหารในหน่วยของเราได้ดื่มเหล้ากันอยู่ แต่ในร้านเหล้านั้นได้พบกับทหารราบหน่วยที่แปดและหน่วยที่เก้าจากสิ่งที่อีกฝ่ายพูดนั้น พวกเราทนฟังไม่ได้จริงๆ ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันขึ้น ผลก็คือทั้งสองฝ่ายนั้นไม่มีใครยอมใครเลย จึงต้องเกิดการต่อสู้กัน และแล้วไอเจก็ตกไปอยู่ในมือของฝ่ายนั้น แล้วพวกเขาเป็นใคร ถ้าข้าจำไม่ผิดแล้วก็ พวกเขาคือเหลียงหยวนกับอูเหลียง ทั้งสองกองขึ้นตรงต่อราชวงศ์ อีกทั้งภูมิหลังของเหลียงหยวนนั้นก็ไม่ธรรมดา พ่อของเขามาจากตระกูลเหลียง ยังมีคนมาจากตระกูลเหลียงอีกงั้นหรือ ในตอนนั้นพวกเขาได้กล่าวถึงท่าน พวกเขาบอกว่าท่านอาศัยแม่ทัพอูเหมย ไม่ได้มีความสามารถ อาศัยเพียงแค่รูปร่างหน้าตาเท่านั้น เขาบอกว่าท่านไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้บัญชาการเทียบเท่ากับพวกเขาเลย พวกเขาอยู่ที่ไหน น่าจะอยู่ที่โรงเตี๊ยม เอาละพาข้าไปที่นั่นที ขอรับ ผู้บัญชาการถังยิ้มแบบนี้แฝงไปด้วยความน่ากลัว รู้สึกว่าคงจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นซะแล้ว เดี๋ยวก่อนสิพี่ถัง รอก่อน อย่าเพิ่งไป ข้าเกรงว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น ควรที่จะรีบรายงานแม่ทัพอูก่อน เฮิม เข้าใจแล้ว มาดื่มกันเถอะ ดื่มเลย ดื่มเลย หมดแก้วเลย หมดแก้ว น้องสาวมาดื่มกับข้าดีกว่า ข้าไม่ใช่คนธรรมดาหรอกนะ นายของเจ้าคงจะอ่อนหัดเป็นแน่ เขาคงจะกลัวเกินกว่าที่จะกล้าออกมา <laughs> ถ้าหากว่าพวกเจ้าดื่มแล้ว ต้องการผู้หญิงแล้วก็ควรจะไปหาที่ซ่องดีกว่านะ ดีกว่าที่จะมาคิดไม่ดีกับคนของข้า เจ้าเป็นใคร ข้าคือถังหยิน โอ้ เป็นหนุ่มน้อยหน้าใสที่มีความสัมพันธ์กับอูเหมยงั้นหรือ <laughs> เหลียงหยวน เจ้าหยุดพูด เหิม นี่เจ้าเป็นใคร บังอาจมาพูดกับผู้บัญชาการของเราแบบนี้ ข้าจะจัดการเจ้าเอง มาเลย หยุดก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนเลยพี่ชาย ใครจะฟังแก ข้าคือเจ้าเมิ่ง เป็นผู้บัญชาการกองที่แปด กองที่สองอย่างเจ้า มีคุณสมบัติอะไรมาเรียกข้าว่าพี่ชาย นี่เป็นวิธีการพูดกับผู้บัญชาการกองทหารของเจ้างั้นหรือ เจ้าเป็นผู้บัญชาการกองทหารบ้าอะไรกัน ฮะ <laughs> เออ โอ้พระเจ้า ผู้บัญชาการเหลียง ลูกน้องของท่านไม่รู้จักกฎเลยหรือ ข้าจะช่วยฝึกวินัยให้กับเขาเอง ผู้บัญชาการเหลียงคงจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม จัดการเขา พวกเรา ลุย ลุยเลย <laughs> เออ อ้า อย่าได้เสียเวลา รีบเข้ามาเลย ย่า ถึงตาข้าแล้วอ้า เฮ้ออย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน ต้องโทษผู้บังคับบัญชาของกองทหารเจ้าที่ไม่อบรมสั่งสอนเจ้าให้ดี ว่าไงล่ะ ผู้บัญชาการเหลียงจะช่วยสั่งสอนคนของข้าเดี๋ยวนี้หรือไม่ แล้วผู้บัญชาการอูล่ะ ต้องการจะแข่งด้วยหรือเปล่า Tangyin เด็กคนนี้แข็งแกร่งมากจริงๆ ไม่สิ แข็งแกร่งสุดๆไปเลย อย่าอย่าเข้ามานะ ถ้าหากว่าแกเข้ามา ข้าจะฆ่านางนี่ทันที เฮิม <laughs> ถ้าอยากจะฆ่าก็มาฆ่าเลย อะไรนะ คนที่คิดจะฆ่าข้า ข้าจะลากเจ้าไปลงนรกด้วยกัน แม้แต่เทพสวรรค์ก็ไม่สามารถช่วยเจ้าได้ แน่นอนว่าเจ้าคงจะไม่ถือสาคำพูดของข้าหรอกนะ แต่ว่าเจ้าก็สามารถลองดูได้ ถ้าเจ้าอยากจะตายจริงๆ ทำไมไม่ลองดูล่ะ ไม่ไม่นะ ไม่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 นะ อย่า อย่าเข้ามา อย่าฆ่าข้า อย่า พูดไปก็ไร้ประโยชน์ ผู้บัญชาการอูคงจะไม่ทำเหมือนกับเขาหรอกใช่ไหม ผู้บัญชาการ เจ้าก็อยู่กับข้ามานานมากพอแล้ว เขาก็ได้รับการปล่อยตัวแล้ว เจ้าต้องการจะทำอะไร ผู้บัญชาการอูไม่สามารถเอาชนะข้าได้ เพราะว่าเขาสามารถใช้ได้เพียงหลิงอูเท่านั้น นี่เจ้า นี่ Tangyin พยายามจะกลืนกินพวกมันหรือ ผู้บัญชาการอู เจ้ากำลังรออะไรอยู่ ไม่ใช่ว่าเจ้าอยากจะฆ่าข้าหรอกหรือ ดูสิ นี่คือผู้บัญชาการทหารที่ไร้ประโยชน์ของพวกเจ้า แล้วพวกเจ้าก็เป็นขยะทั้งหมด น้อย Tangyin ข้าจะฆ่าเจ้า แม้ว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ก็ตาม อะไรนะ ดี
ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ ใครก็ได้ช่วยบอกข้าที มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่
ท่านมาได้ทันเวลาพอดีเลย แม่ทัพอู ผู้บัญชาการถังได้ฆ่าผู้บัญชาการของเราไปหลายคนแล้ว เพราะว่าความเข้าใจผิดกัน จึงกลายเป็นอาชญากรรมที่เลวร้าย และหวังว่าแม่ทัพอูจะลงโทษอย่างรุนแรง ผู้บัญชาการอูเป็นคนเริ่มก่อน เขาใส่ร้ายผู้บัญชาการถัง จากนั้นก็ทำร้ายผู้คนอีกมากมาย แล้วก็ยังทำร้ายคนในกองทหารของเราด้วย นอกจากนี้เขายังเริ่มใช้อาวุธก่อนด้วยนะ และเขาก็ยังให้หลิงอูมาจัดการ Tangyin อีกด้วย นี่เจ้า
ข้าจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด และตอนนี้พวกเจ้าก็แยกย้ายไปได้ นอกจากนี้หากข้าตรวจพบว่าพวกเจ้าใช้กำลังพลมาต่อสู้เป็นการส่วนตัวอีก พวกเจ้าจะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรง
ขอรับ แล้วพี่ถังล่ะ พี่ถัง เดี๋ยวก่อน แม่ทัพอู ข้าขอตัวไปก่อนนะ ท่านลุงต้องช่วยข้านะ Tangyin สังหารนายพลทั้งสี่ของเสี่ยวเจียนะ คนของเจ้าถูกสังหาร แล้วเจ้าคิดว่าเข้ามาเป็นผู้บัญชาการทหารได้อย่างไรกัน Tangyin แข็งแกร่งมาก เอื้อ ไร้ประโยชน์จริงๆ อีกฝ่ายไม่ได้ทำอะไรรุนแรงเลย เหตุใดถึงไม่ตรวจสอบให้ดีก่อน การจะแต่งตั้งผู้บัญชาการกองทหารจะต้องได้รับการอนุมัติจากพระราชา เจ้าบอกว่า Tangyin กลายเป็นผู้บัญชาการกองทหารได้ เนื่องจากใช้ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับอูเหมยงั้นหรือ ท่านลุงคือข้า แต่ท่านลุงข้าอาจจะพูดผิดก็ได้ แต่ว่าข้าก็ไม่รู้ความหมายคืออะไร Tangyin มีไหวพริบดีมาก และเขาก็ได้ใช้สิ่งที่เขาพูดในวันนั้นได้อย่างชำนาญ ข้าก็อยากจะตำหนิเจ้าอยู่หรอกนะ แต่ข้าก็ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบเรื่องนี้ทั้งหมด เป็นไปได้ไหมว่าครั้งนี้เขาอาจจะปล่อยข้าไป ปล่อยเจ้าไปงั้นเหรอเขาก็แค่จัดฉากให้ข้าได้เห็น ถ้าหากยังกล้ามีปัญหากับเขาอีกแล้วก็ เขาจะจัดการเจ้าอย่างแน่นอน ในเวลานั้นข้าคงจะทำอะไรไม่ได้ แม้แต่จะช่วยเจ้าก็คงทำไม่ได้ และยังจะถูกพระราชาลงโทษที่ปกป้องเจ้าอีก เลวจริงๆ ข้าจะบอกกับพี่ชายของข้าเพื่อให้พี่ชายมาล้างแค้นให้กับข้า หุบปากซะ เจ้าอยากจะทำผิดอีกครั้งงั้นหรืออย่าลืมว่าสกุลของเจ้าคืออะไร ข้าไม่สามารถเห็นตระกูลของข้าถูกทำลายลงด้วยมือของเจ้าได้หรอกนะ อย่าได้คิดที่จะพูดเช่นนี้อีก แต่ว่าท่านลุง เรื่องนี้มันจะจบแค่นี้หรือ อืม ทำไมล่ะ ลืมมันไปซะเถอะ Tangyin
ตัดภาพมาที่ค่ายทหาร
วันนี้ในตระกูลเหลียงมีการเคลื่อนไหวใดๆหรือไม่ ไม่มี ตระกูลเหลียงไม่ได้ต้องการทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่ดีทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้ตระกูลเหลียงยังมีอำนาจ ข้าก็ไม่ต้องการความวุ่นวายที่จะส่งผลกระทบไปต่อฝ่ายนั้น แต่ว่าพี่ถังคงต้องเฝ้าระวังตระกูลเหลียงเอาไว้หน่อย บางทีพวกเขาอาจจะแอบมาตอบโต้ก็ได้ เข้าใจแล้ว บอกเลยว่างานนี้แม่ทัพอูตั้งใจปล่อยให้ผ่านไป
โชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ยุติลงได้ เจ้าพูดได้ดีมาก ดูเหมือนว่าจะสามารถทำได้ดีเลยล่ะ โดยที่ไม่ได้กระทบต่อพ่อของข้า
จะเป็นไปได้ยังไง หากเหลียงอูไม่เต็มใจที่จะช่วย ด้วยนิสัยของเซียงเหลียง มันคงไม่ง่ายแบบนี้แน่นอน ทั้งหมดนี่ต้องขอบคุณความช่วยเหลือจากแม่ทัพอู
เฮิมข้าไม่กล้า
แต่ว่าที่แม่ทัพอูมาที่นี่ คงไม่ใช่เพื่อพูดเรื่องนี้หรอกใช่ไหม
ข้าไม่มีเวลามาคุยเรื่องนี้หรอกนะ ที่ข้ามาในครั้งนี้ก็เพื่อมามอบภารกิจให้กับกองทหารของเจ้า
ภารกิจอะไรหรือ
เนื่องจากเกิดสงครามระหว่างเมือง ข้าราชการของจักรวรรดิจึงส่งคนมาเจรจาในครั้งนี้ และบุคคลนั้นก็คือ องค์หญิงแห่งจักรวรรดิ งานของพวกเจ้าก็คือไปที่ชายแดน เพื่อที่จะคุ้มกันองค์หญิงมาที่หยางเฉิงได้อย่างปลอดภัย
จำเป็นจะต้องส่งกองกำลังทั้งหมดเพื่อออกไปปกป้องคนเพียงคนเดียวหรือไม่
การจะส่งทหารออกไปนั้นแสดงว่าเมืองของเรานั้นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก หากมีอะไรเกิดขึ้นกับองค์หญิง ไม่เพียงแต่หัวของเจ้าจะขาด แต่ว่าก็จะทำให้ตระกูลอูซวยไปด้วย ดังนั้นงานนี้จึงมีความรับผิดชอบที่หนักหนามาก เจ้าเข้าใจหรือไม่
ข้าเข้าใจแล้ว ตอนนี้ข้าเป็นผู้บัญชาการกองทหารแล้ว แล้วข้าจะเลื่อนตำแหน่งอะไรได้อีกล่ะ บางทีก็อาจจะรับผิดชอบสองกองหรือสามกองก็ได้นะ เฮ้ ข้าไม่สนใจเรื่องแบบนั้นหรอก <laughs> พวกเจ้าพร้อมหรือยัง เช่นนั้นก็ออกเดินทางได้ พี่ถัง คราวนี้เราจะไปที่กวนเซี่ย ชายแดนเฟิงโม่ โอ้ เจ้ารู้จักที่นั่นมากแค่ไหน ที่ข้ารู้ก็มีเพียงทั่วไปเท่านั้น ไม่มีรายละเอียดมากนัก กวนเซี่ยเป็นป้อมปราการขนาดเล็กที่ชายแดน จากที่นี่ไปใช้เวลากี่วัน พวกเราเดินทางมาจากเมืองหลวง ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันกว่าๆเราจะถึงที่นั่นหลังจากที่เราผ่านว่านเฉิง ฟางเฉิง เฟิงเฉิง เจียนเฉิง แล้วก็ชงเฉิง ดี รีบเดินขบวนให้เร็วขึ้นเถอะ รับทราบ โอ้ ได้เวลาออกจากสถานที่ที่น่ากลัวนี้แล้ว เหิม รายงาน มีคนมาจากเมืองหลวงอยู่ที่นี่แล้ว เป็นกองพลที่สองของแม่ทัพอู ผู้บัญชาการที่มาคือถังหยิน และกำลังจะไปที่ก้วนเซี่ย เยี่ยม พวกเขามาที่นี่ก็เพื่อคุ้มกันองค์หญิง ไปกันเถอะ พวกเราไปพบเขากัน ยินดีต้อนรับทุกคน ข้าได้ยินชื่อผู้บัญชาการถังมานานแล้ว วันนี้ได้พบตัวจริง ท่านช่างเหมาะสมกับวีรบุรุษจริงๆเลย ยินดีที่ได้รู้จัก ข้าน้อยมิกล้า เรามาที่นี่เพื่อคุ้มกันองค์หญิง พระองค์จะเสด็จมาถึงกวนเซี่ยเมื่อใดกัน เออ น่าจะอีกประมาณสองวันกระมัง คาดการที่แน่นอนได้หรือไม่ ได้มีทหารเร็วมาแจ้งเรื่องล่วงหน้าหรือเปล่า ข้าก็ยังไม่ได้รับข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เช่นนั้นก็จะรอไปอีกสองวัน ดีเลย ผู้บัญชาการถัง ค่ายทหารของเราได้จัดเตรียมการต้อนรับท่านเอาไว้แล้ว ท่าทางเขาดูไม่ดีเลย อิงปู้นั้นเป็นคนน่าสงสาร หากไม่ได้รับอนุญาตจากราชสำนัก เขาจะถูกกักขังอยู่ในป้อมปราการเล็กๆนี้ตลอดทั้งปี แล้วพวกเขาก็อยู่ที่นี่มานานหลายสิบปีแล้ว พี่ถัง เหล้าของเจ้า พี่ถังมีอะไรหรือ จงเตรียมเหล้าองุ่นกับเนื้อให้ข้า ข้าจะไปดื่มกับอิงปู้ รับทราบ ผู้บัญชาการถัง เหตุใดถึงได้มาที่นี่ เจ้ารังเกียจที่จะดื่มและรับประทานอาหารกับข้าหรือไม่ จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ห้ามดื่มของมึนเมาในกองทัพ ผู้บัญชาการถังจะมาทดสอบข้างั้นหรือ ข้าขอดื่มให้กับท่าน ดื่มให้กับผู้บัญชาการถัง เหล้านี้ดีจริงๆ ไม่ได้ดื่มมานานสองถึงสามปีแล้ว ในที่สุดครั้งนี้ก็ได้ดื่ม พี่ถัง ข้าน่ะอิจฉาท่านจริงๆ ที่ได้ทำงานในเมืองหลวง ข้าไม่ได้กลับบ้านมานานหลายปีแล้ว เหตุใดไม่สมัครกับหวังติงเพื่อโยกย้ายล่ะ สมัครไปเกือบทุกเดือน แต่ไม่มีคนตอบกลับมาเลย บางครั้งข้าก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากองทัพจากต่างเมืองจะมาโจมตีสักที เพื่อที่ข้าจะได้โล่งใจ แต่ว่าข้าก็กังวลเกี่ยวกับพี่น้องมากกว่าหนึ่งหมื่นคน เจ้านี่เป็นคนดีจริงๆ เมาให้หายกังวลเถิด พูดได้ดี ดื่ม พบกองทัพที่ด่านนอกเมือง ทหารของเราทำได้ดีทีเดียว พี่ถัง พี่ถัง ถังยิน ตรงกลางนั่นคือธงต่อสู้ของจักรวรรดินี่ น่าจะเป็นองครักษ์ขององค์หญิงแน่ ข้าคือพลทหารม้า และข้าคุ้มกันองค์หญิงมาที่นี่ แม่ทัพของท่านโปรดแสดงตัวออกมาเถิด ข้าจะเข้าเฝ้าเอง ส่วนท่านอยู่ปกป้องเมือง หากว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน เข้าใจแล้ว ข้าคืออิงปู้ เป็นผู้ดูแลที่นี่ ได้โปรดรอสักครู่ นี่เจ้า ท่านสามารถให้ขบวนเสด็จเข้ามาได้ เจ้าคือใคร ผู้บัญชาการกองพลทหารที่สองของเมืองเฟิง ถังหยิน เป็นเพียงแค่ผู้บัญชาการกองทหาร ดูเหมือนว่าเมืองเฟิงกับเมืองหนิงจะสูญเสียอย่างหนักในการต่อสู้สินะ ไร้สาระมากที่ส่งเพียงแค่ผู้บัญชาการกองทหารมาพบกับองค์หญิง ปกป้องความปลอดภัยขององค์หญิง เพียงแค่ผู้บัญชาการก็พอแล้ว เมืองของเจ้าระดมพลมามากมายเพียงนี้ จะมาก่อสงครามหรืออย่างไร นี่ถือเป็นการแสดงความเคารพต่อองค์หญิง เจ้าไม่เข้าใจหรืออย่างไร เคารพหรือไม่เคารพองค์หญิง ไม่ได้แสดงออกมาจากคำพูด นับประสาอะไรกับความเอิกเกริกด้วย ท่านอาจจะมีเวลามาก แต่ว่าข้าไม่มีเวลามากพอจะมาเสียคำพูดกับท่าน จะปล่อยให้ขบวนขององค์หญิงเสด็จเข้าเมืองได้หรือไม่ เฮ้ย องค์หญิงท่านเดินทางปลอดภัยหรือไม่
ทางขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ พระองค์ทรงพักผ่อนแล้ว
เช่นนั้นก็เปิดม่านให้ดูหน่อยสิ
บังอาจ แกเป็นใคร กล้าดียังไงมาขัดใจพระองค์
ข้าก็แค่ต้องการยืนยันว่าองค์หญิงอยู่ในรถม้าจริงๆ มิเช่นนั้นข้าก็ไม่สามารถให้เจ้าผ่านเข้าไปได้
เจ้ากล้ามากนะ
ฮะ
ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
ข้ายังยืนยันคำเดิม
นี่เจ้า เซียวหมิน ให้เขาตรวจสอบเถิด ถ้าเขาต้องการจะตรวจสอบ อย่างไรก็ตาม ในตอนนี้ราชสำนักก็ไม่มีใครสนใจข้าอยู่แล้ว องค์หญิงอย่างข้าจะถือสาอะไร
เสียงนี่มัน
เฮิม แล้วเจ้าจะเสียใจ
องค์หญิงอย่าได้อารมณ์ฉุนเฉียว ถ้าองค์หญิงได้อยู่ในรถม้าแล้ว ข้าน้อยก็อุ่นใจ คุ้มกันองค์หญิงเข้าเมือง ขอบคุณที่ดูแลองค์หญิงมาตลอดทาง องค์หญิงมาถึงที่นี่แล้ว ลาก่อน ใช้ได้ เจ้ากับข้าคงต้องพบกันอีก ข้าสงสัยว่าเจ้าต้องการจะต่อสู้กับข้า เจ้าไม่กล้าหรือ เจ้าก็แค่คนขี้ขลาด เจ้ากับข้ามาจากคนละเมือง หากเกิดความผิดพลาดขึ้นระหว่างเจ้ากับข้า มันจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของสองเมือง นั่นมันหมายความว่าเจ้าต้องการจะทำให้มันเกิดสงครามงั้นหรือ เป็นแค่ผู้บัญชาการกองทหารกล้ามายิงพยองเช่นนี้หรือ ทั้งหยินไม่มีใครเชื่อว่าเจ้าเป็นผู้บัญชาการกองทหาร แม้ว่าเราจะฆ่าเขา มันก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรเลย ก็ดี ยังจะกล้ามาบิดเบือนความหมายของข้าคนนี้ วันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง ฮะ เหตุใดอาวุธของท่านนายพลถึงได้หักเช่นนั้น เป็นไปไม่ได้ นับประสาอะไรกับ Tangyin เขายังไม่ทันขยับตัวด้วยซ้ำ พี่ถังใช้อุบายงั้นหรือ ดูเหมือนว่าอาวุธของท่านไม่ต้องการจะก่อสงครามนะ ไม่ เป็นไปไม่ได้ เช่นนั้นข้าขอตัวลาก่อน ไม่เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลย ความรู้สึกเล็กน้อย จากแรงกดดันเพียงเล็กน้อยในตอนนั้น คือเขาแน่ แต่เขาเป็นแค่พลทหาร บางทีเขาอาจจะเป็นตัวร้าย แล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่สามารถเอาผิดเขาได้ด้วย ผู้บัญชาการถังเป็นอะไรหรือไม่ ไม่มีปัญหาอะไรเลย หากเผชิญหน้ากันตรงๆ อาจจะทำลายชื่อเสียงของเขา แล้วก็อาจจะสร้างเรื่องยุ่งยากขึ้นมาอีก ข้าคงจะเดาถูก พี่ถังคงจะรู้สึกว่าอาจจะพลั้งมือฆ่าเขาได้ ก็เลยไม่อยากจะเสียเวลา แต่ตอนนั้นพี่ถังได้แสดงออร่าเพียงบางส่วนเท่านั้น แล้วออร่าอีกบางส่วนก็เปลี่ยนไปเป็นเงาแทน จากนั้นก็เคลื่อนย้ายเงาไปสัมผัสที่อาวุธ เพื่อให้มันแตกเป็นเสี่ยงๆ พี่ถังนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆ เขาคิดวิธีที่แก้สถานการณ์ที่คับขันนี้ได้เป็นอย่างดี <laughs> อย่างที่คิดเอาไว้ เขาคือคนที่ซิ่วเจินผู้นี้ชอบ เช่นนั้นข้าคงจะต้องพาองค์หญิงเข้าเมืองแล้ว ข้าต้องขออำลาท่านตรงนี้ ด้วยความยินดี ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้เจอกันอีก หากเป็นพรหมลิขิต พวกเราคงจะได้เจอกันอีกแน่ ขอให้ท่านได้กลับเมืองหลวงโดยเร็ว แล้วมาดื่มเหล้าด้วยกันอีกนะ พี่ถังโปรดถนอมตัวด้วย ท่านก็เช่นกัน